สวัสดีทุกคน ขอบคุณที่มาวันนี้นะคะ ก็ ไม่ใช่ว่าเราจะเจอกันบ่อยทุกคนนะคะ แต่คุณแม่เองอยู่ที่บ้านก็สัมผัสได้ถึงความรักความหวังดีของทุกคน แล้วก็ไม่ใช่มีให้น้องรอนอย่างเดียว คือมีให้กับเราทุกคนในบ้านนะคะ บางครั้งน้องรอนกลับมาก็จะมีของมีอะไรซึ่ง จะเป็นคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากมาให้เหมือนดูแลทุกอย่าง ก็ขอบคุณในฐานะของแม่นะคะ น้องรอนก็เหมือน ต้นไม้ของแม่ วันหนึ่งก็มีทุกคนมาช่วยกันดูแลตกแต่งให้ต้นไม้นั้นสวยงามนะคะ ก็ตรงไหนขาดตกบกพร่องหรือดูไม่ดีเนี่ยทุกคนก็ช่วยกันเติมปุ๋ยเติมอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะของคนเป็นแม่เนี่ยก็ต้องขอบคุณตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ในรูปแบบของแฟนคลับทุกคนที่มานะคะ ก็อยากจะเปรียบเหมือนกลไกเหมือนเครื่องยนต์อะไรที่เราพากันเดินไปข้างหน้าเป็นกลุ่ม ขอบคุณสำหรับคนตัวเล็กๆบางคนที่คิดว่าเป็นน็อตเล็กๆ แต่ว่าน็อตเล็กๆนั้นน่ะจะทำให้งานทุกอย่าง สมบูรณ์แบบ แล้วก็เสร็จสิ้นอย่างแท้จริงนะคะ ก็ขอให้น็อตเล็กๆทุกคนภูมิใจ ตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นฟันเฟืองใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ มีศักยภาพ ก็ขอให้ทุกคน คิดและภูมิใจในตัวเอง ขอให้เป็นฟันเฟืองที่ ให้ความมั่นใจกับทุกคนว่าฟันเฟืองนี้เต็มใจ แล้วก็มีความ มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองอะสำคัญสำหรับองค์กรนี้ เป็นฟันเฟืองที่ไม่ได้คิดว่าเมื่อไหร่เธอไม่มีฉันแล้วเธอจะรู้สึก แต่อยากให้เป็นฟันเฟืองที่รู้สึกว่า เรามีความสำคัญต่อองค์กรนี้ แล้วก็พร้อมยินดีที่จะพา องค์กรนี้เดินไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอขอบคุณ สำหรับน้องรอนเอง แม่ก็อยากให้รอน เป็นเด็กที่ รอนก็คงจะเห็นต้นสนใช่ไหมลูก
สำหรับพี่ชมพู่ ครับ
ต้นสนน่ะ
เอาเลยคือง่ายๆอ่ะวันนี้ต้องมีคนโดนทำโทษ 2คน
ต้นสนจะเป็นต้นไม้ที่เวลาลมพัด มันจะลู่ไปตามลม แล้วเมื่อไหร่ไม่มีลมเขาก็จะยืนต้นสวยงามเหมือนเดิม ชีวิตคนเราควรจะเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมลูก ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตน แข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้างอะไรอย่างเงี้ยนะขอให้รอนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนตลอดไป แม่ก็มีคำพูดคำหนึ่งสำหรับรอนด้วย แล้วก็สำหรับทุกคนณที่นี้ด้วยนะคะ มันเป็นคำของพระที่อวยพรให้ญาติโยมที่ไป กราบไหว้ แม่อาจจะดึงมาไม่หมดนะ ก็คือมันเหมือนเป็นคำที่ว่า นิ่งได้ ทนได้ ช้าได้ รอได้ แล้วผลสุดท้าย คุณจะดีได้ ขอบคุณมาก
ครับผมก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้ำผึ้งครับเย้ วันนี้ หลานสาวมาด้วยครับชาชานะครับเพิ่งประกวดร้องเพลงมา เขินเขินนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีเป็น VTR นะครับ เดี๋ยวเราชม VTR กันเลยครับ เดี๋ยว
5 ปีแล้วเนาะแป๊บแป๊บเดียวจริงๆนะแป๊บเดียวเลยอะ
เพลงใครร้อง ตอนนี้เริ่มเป็นคนแล้วนะ
อ้าวอ้าว
แต่ก่อนเป็นน้อยน้อย ไม่ร้องได้สบายใจ
แต่ อันนี้หล่อยังนี่หล่อยัง
เชื่อได้คืนหรือยัง
ไม่ได้ หายไปเลย
ตายนะ
แล้วเหมือนโจรจะรู้นะ
ที่เราเริ่มเลย
โจรไม่พอใจ
อยากร้องไห้ เขายิ้มแบบดาราเลยเห็นไหม เริ่มมีความเป็นดารา เย้ย กระโดดแล้วไม่ใช่แล้ว แก่มาด้วยกัน อยู่ด้วยกันจนแก่ ป้า ป้า แล้วทำตาเป็นนะ เนี่ยฉากแรกที่เขาเปิดตัวเนี่ย
ฉากแรกเลยอ่ะอันเนี้ยฉากแรกที่เล่นจริงในตอนแรก
ยังบอกยังบางอยู่เลย นี่
นี่ฉากแรกที่ถ่าย
ถือว่าเปิดตัวได้ดีมาก อันนั้น เราหล่อนะแม่ว่า อ้าวเบื่อแว่นจริง สาวเขาเต็งใส่แว่นทั้งเรื่องป่ะลูก
อาตู่เพิ่มอดีตให้แล้วนะ
จริงอ่ะ
จริงครับ
ได้ถอดเสื้อไหม
ต่อ
เอ้าไม่มีอดีตกับเขาเลย
เพิ่มให้แล้วไง
เขามีที่มาที่ไป ต้องลบกับใครไหมคะ
ลบครับ
โอ้ ไม่ความตื่นเต้นขึ้นนะ
ยังก่อนนะใช่รู้สึกแล้วตอนแรกเพิ่มมาก็ปู่เพิ่มให้เมื่อวันซืนนะครับโทรมา
แสดงว่าหนูไปแสดงสัญญานุภาพอะไรแบบ
ครับ
แต่หนูเล่นเป็นขุนเรืองจริงๆใช่ไหมเจ้านางว่า
ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้เลยครับ
แม่รู้ ว้าวมันเท่จริงอ่ะ หนูอ่ะเสียบ ปืนผิดทาง ติวหน่อย ไม่ต้องพาไปยิงปืนลูก เจ้าอ้อยชุมพรอ่ะโดน คนกระชากอ่ะ โดนกระชากกระเป๋าแบบมาสอบมา อันนี้เลยแจ้งความสารวัตรเลย ที่ไหนนะ แดง เมื่อกี้นักข่าวยังถามว่ารอนคู่น้องมิวเหรอคือความคิดเขาอะเขายังคิดว่าน้องน่าจะระดับนั้นอะไรเงี้ย จริงๆระดับกว่านั้น ขอบคุณค่ะ ใครทำเฮ้ยไอหัวแดง สวยไม่เจ็บปวดไง เนี่ยอันนี้น่ารักดีปีที่ทำ จริงๆครับ แดง น้องปั๊มพัฒนากว่าแม่หน่อยดิ
แม่พึ่งจะกัดทุกคนเลย
สวยดีแล้วใครทำมาลูก รู้อยู่แล้วไม่ต้องถามทำหมี ใช่ไหม
นิติพอเพียงทำค่ะ
ฮะ ทำมิวสิก ทำ MV หมายถึงลูก อ๋อ แม่ได้ทำอะไรไหม
นี่ไม่ได้วิจารณ์
แม่ได้วิจารณ์ ในหัวใจที่เธอก็คือความจริงใจที่คงมั่น
ไม่ได้วิจารณ์
อ้าวเหรอ นึกว่ามันทำไมเก่งเก่งแท้แค่เนื้อเพลง แม่เสียบรรยากาศตอนไหนสุขสันต์วันเกิดค่ะน้องรอน
นิดนึงนิดนึง
สัญญานะรีวิวอยู่ ทำไมเขียนว่าดีอีโน